สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณจีน
มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เราทิ้งท้ายไว้เมื่อ อี พี ที่แล้วนะคะว่า อืม สนใจมากเลยเกี่ยวกับเรื่อง mindfulness ที่หลายๆ ตอนนี้เป็นหลายๆองค์กรนะคะ ก็พูดถึงเรื่องนี้ กันค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลยอยากจะแบบ รู้ให้มันถ่องแท้ไปเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ mindfulness นะคะ แล้วก็มัน มันมีประโยชน์ยังไง ค่ะ อยากจะให้พี่เบนแบ่งปัน
ก็จริงๆคือเรื่องของ mindfulness พี่ว่ามันเป็นเรื่องของความแบบครั้งที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของตัวอารมณ์ความรู้สึกเนาะแล้วก็อันเนี้ยค่ะการที่แบบเราบอกว่าเอ่อความรู้สึกกับสิ่งที่เวลาที่เราได้รับสัมผัสอืมอะไรอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นตาเห็นรูปตาเห็นภาพเห็นสีอะไรพวกนี้เนาะค่ะหูได้ยินเสียงเข้ามากระทบอะไรพวกเนี้ยค่ะทั้งหมดอ่ะมันคือคือมันคือเรื่องของเวลาจุดที่มันสัมผัสกันอะระหว่างสิ่งเร้าภายนอกมากระทบกับ กับเครื่องรับภายในนะอืมช่องทางการรับรู้ภายในของเราเนี่ยอันเนี้ยจุดเนี้ยคือจุดสัมผัส พี่รู้สึกว่าอันเนี้ยนี่คือความลึกของการที่เรียกว่ารู้สึกเรารับรู้คือการรับรู้ที่มันเกิดขึ้น แต่ว่าพอเรารับรู้แล้วเนี่ยมันจะเกิดเรื่องของการที่ ไปให้ค่า ว่าเออชอบไม่ชอบหรือเฉยๆ และอันเนี้ยแล้วก็คือพอเสร็จแล้วมันก็เลยถูกพัฒนาเอามีเรื่องของอาจจะมีความคิดเข้ามาปรุงแต่งมีแบบ เอ่อความทรงจำเก่าๆเข้ามาปรุงแต่งมันทำให้ เกิดรู้สึกว่าเอ่อมันพัฒนาเป็นความความเป็นอารมณ์ขึ้นมา ค่ะแล้วก็เลยบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยถ้าเราขั้นตอนของการที่เราแค่รับรู้ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นเป็นตอนๆอย่างนี้ได้ อันเนี้ยคือการที่เราเห็น หรือสิ่งที่มันปรากฏขึ้นมาข้างในเนี่ยอันเนี้ยพี่ว่าอันเนี้ยคือการที่เราต้องใช้สติคือมันมีสติขึ้นมาแล้วมันจะรับรู้ สิ่งที่มันเกิดขึ้น แต่ละช่วง
อืม อืม
ฉะนั้นจริงๆคำว่าสติก็คือมันเป็นจุดๆเนาะ พี่พี่ว่าไอ้คำว่าสติเนี่ยจุดที่รู้อ่ะแค่แตะแล้วรู้อ่ะอย่างสมมติถ้าเราเอามือเอาเอานิ้วเคาะเนี้ยแล้วเราเรารู้สึกรู้สึกอย่างเงี้ยอันนี้คือคือการรู้สึกที่แบบเป็นจุดๆแบบเนี้ย แต่ถามว่าการที่มันรู้สึกแล้วมันยังคงอยู่ต่อเนื่องกันไปอันเนี้ยมันมันคือแล้วพี่พี่มองว่ามันคือคำว่าสมาธิอ่ะ อืม
อ๋อ
อืม
ค่ะ งั้น mindful นี่คือในส่วนของสติไหมคะ ก็คือรู้นะ
คือคือจริงๆ mindful เนี่ยเออมันคือการที่มีใจใส่ใจรับรู้ได้ตลอดนะคือเหมือนการที่เป็น mindful ก็คือภาวะของการที่มีสติอย่างต่อเนื่อง อย่างหลวงพ่อชาก็จะบอกว่ามันเหมือนกับเออเวลาที่เราน้ำหยดลงมาทีละหยดอะ
อืม
ถ้ามันหยดมาหยดเดียวแล้วมันหายไปเลยเนี่ยอันนี้ก็ไม่เรียกว่า
อืม
mindful แต่สมมุติว่าถ้ามันหยดติ๊ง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 แล้วหยดเร็ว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 ติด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 กันอ่ะมันก็จะกลายเป็นสายน้ำอะ
อืม อืม
เพราะว่าที่เรามีสติแล้วต่อเนื่องได้จนกระทั่งเป็นสายน้ำอย่างเงี้ยค่ะเรียกว่า mindful แต่ว่าเวลาที่เอามาแปลคำว่า mindful ก็คือเรามาแปลใช้เป็นคำว่ามันเป็นคือสติ แต่สำหรับพี่คำว่า mindful มันแปลว่าเพราะ full มันแปลว่ามันเต็มอะใช่ไหมมันมันคือคุณมีใจใจที่คุณเกิดขึ้นแบบคุณมีต่อเนื่องอะไรพวกเนี้ยค่ะ อืม
แล้วอย่างที่พูดกันอะนะคะว่า mindful ในชีวิตประจำวันหรือ mindfulness ใน ในองค์กร อันเนี้ยพี่ พี่เบนพอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นกับ meaning ของ
ที่
mindful ตะกี้นี้
ที่เห็นว่าเอ่อเอ่อในเรื่องของความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของสติเรื่องของการอะไรพวกเนี้ย คือ คนที่สนใจทางด้านพวกเนี้ยค่ะเรื่องของการฝึกฝนทางด้านในเนาะจะรับรู้แล้วค่ะว่าความสำคัญของการมีสติหรือแม้กระทั่งคนทั่วๆไปอ่ะ เวลาที่เราทำอะไรบางอย่างไปแล้วมันพลาดเนาะ เราก็จะบอกโอ้ขาดสติเนาะ เราจะพูดคำนี้มีคำพูดคำนี้ติดปากไปนะโอ้ยไม่มีสติอะไรอย่างเงี้ยมันขาดสติอย่างเงี้ยค่ะ ก็แปลว่าทุกคนเห็นความสำคัญของคำว่ามีสติ แล้วก็รับรู้เลยว่าถ้ามีสติเนี่ยมัน
อืม
มันทำให้เรา อยู่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้น องค์กรก็เลยอาจจะอยากให้ทุกคนอะรับรู้แบบเนี้ยได้จริงแล้วก็เวลาถ้าเราพูดถึงสติในชีวิตประจำวันก็แปลว่าเราจะทำอะไรเราก็แค่เรากำลังรู้ว่าเรากำลังทำสิ่งนั้นอยู่ อย่างช่วงนี้อาจจะของพี่เองเนี่ยมีเนื่องจากเอ่อมีภารกิจอะไรที่เพิ่มเติมขึ้นเนาะการภาวนาในรูปแบบอาจจะไม่ไม่ได้มีเวลามาก ไม่ได้จัดเวลาได้ได้อย่างเหมือนแต่ก่อนเนี่ย ก็ ต้องมาอาศัยเรื่องของการแบบฝึกภาวนาในชีวิตประจำวัน ซึ่งพี่ก็จะนึกถึงตอนที่เอ่อภาวนาปกติแล้วพี่จะภาวนาในเรื่องของการดูจิตเนาะเรื่องของเอ่อเอ่อใช้ลมหายใจบ้างใช้พุทโธบ้างใช้พุทโธแหละอ่ะแต่ว่า พอพูดถึงเรื่องของ การมีสติในชีวิตประจำวันพี่จะไปนึกถึงตอนที่ฝึกปฏิบัติแนวเอ่อพองยุบที่ว่ามันเรียกว่าเป็นกำหนดอิริยาบถย่อยของคุณแม่สิรินะ ท่านก็จะบอกว่าเวลาที่เราทำอะไรก็เลยให้เราเท่าทันอย่างเงี้ย สมมุติว่ากำลังจะทำกับข้าวเนาะเอื้อมไปจับเนี้ยเราก็จะมีคำว่าเออเราก็รับรู้ว่าเรากำลังเอื้อมมือไปหยิบ หยิบมาแล้วรู้สึกยังไงรู้สึกเย็นนะโอเคกำลังจะเอามือมีดเอามีดอะไรเงี้ยก็คือกำลังเอามีดไปปอกสมมติปอกเปลือกผลไม้อะไรเงี้ยเราก็รู้ว่าอ่ะกำลัง เอ่อ จะแล้วแต่เราจะบอกเราเห็นอาการอะไรเห็นว่าโอเคอ่ะกำลังดึงมาเข้ามาหนอแล้วก็ปอกอะไรพวกเนี้ยมันเหมือนกับ สำหรับพี่พี่เลยรู้สึกว่าถ้าสมมุติเราสามารถจะแบบรับรู้อิริยาบถที่เราเคลื่อนไหวในแต่ละขณะตรงนี้ได้อะ อันเนี้ยคือคือการฝึกสติในชีวิตประจำวัน
อืม
อ่า
ก็แสดงว่า ในชีวิตประจำวันเนี่ย ให้เรารับรู้ทุกอิริยาบถของเราว่าเรากำลังทำอะไรอยู่
เออเราต้องบอกว่าเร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 าอาจจะไม่สามารถจะบังคับควบคุมให้มันรับรู้ได้แบบนั้นเนาะ
อืม
แค่อย่างที่ว่าคือใส่ใจที่จะรับรู้ให้ให้ให้ได้มากขึ้นน่ะ แล้วก็อย่างครั้งที่แล้วเราก็พูดกันว่าเออถ้าสมมุติว่าเราได้กลับมาใคร่ครวญดูในแต่ละช่วงของสิ่งที่มันเกิดขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของการจัดการอารมณ์เนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราเห็นที่มาหรือพัฒนาการของการเกิดขึ้นว่าตั้งแต่ที่มันกระทบสัมผัสนะ
อืม
หูได้ยินเสียงอะไรขึ้นมาแล้วเรารู้สึกเรามีความรู้สึกว่าชอบไม่ชอบอ่ะ เราเห็นตรงนั้นแล้วเราเห็นความคิดที่เข้าไปปรุงแต่งแล้วมันทำให้ขยายผลเป็นความโกรธเงี้ยเป็นความหงุดหงิดหรือเป็นความน้อยใจเป็นความเสียใจอ่ะ เพราะที่ถ้าเราวิเคราะห์มันบ่อยๆเราก็จะเห็นสภาวะเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วก็บอกจิตที่จำสภาวะได้เนี่ยมันจะทำให้เกิดสติขึ้นมาเวลาที่เราเจอ
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็คือแค่ฝึกรับรู้แบบเนี้ยไปเรื่อยๆค่ะ
อืม
อืม
ก็ไม่ต้องถึงซีเรียสว่า ร รู้บ้างไม่รู้บ้างนี่คือปกติมาก ๆ สำหรับ
ใช่ใช่มันมัน มันไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะรู้ได้ตลอดเวลามันมันอาจจะเป็นเพราะนั้นถ้าเกิดบางคนที่รู้อย่างนั้นน่ะหลวงพ่อก็จะบอกว่ามันคือภาวะของการเพ่ง
นึก
อันนี้มันจะมีถ้าเรามองไปให้ลึกๆอีกทีมันจะเห็นความอยาก อยากจะทำให้ได้เยอะๆอย่างเงี้ย
อืม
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 ค่ะซึ่ง การที่เป็นภาวะแบบนั้นเนี่ยมันคือการที่บังคับเข้าไปทำเนาะ จริงๆมันคือมันอาจจะเป็นเป็นเพราะของการที่เราเหมือนกับเป็นการฝึกสมถะการฝึกสมาธิ สำหรับพี่รู้สึกว่าถ้าเราเพราะว่าสมาธิคือการจดจ่อใช่ไหมมันคือเรื่องของการที่แบบเราต้องไปโฟกัสกับเรื่องอะไรเรื่องหนึ่งให้มันอยู่กับตรงนั้นอย่างเงี้ย ค่ะ ถ้าเราพยายามที่จะให้เราอยู่กับทุกๆอย่างที่เราทำได้หมดเนี่ย สำหรับพี่มองว่ามันคือการฝึกสมาธิหรือเป็นสมถะ
ถ้างั้น Mindful ง่าย
แต่ว่า
ๆ ในชีวิตประจำวัน ก็คือให้เราพยายาม เอ่อ เหมือนกลับมาระลึกรู้สึกตัว
ใช่นึกได้ก็ตอนนี้กำลังกำลังกำลังรู้สึกอะไรอยู่อะไรเงี้ยอืมกลับมาถามซึ่งพี่มองว่าอย่างของตัวเองก็จะถนัดเรื่องของกลับมาอยู่กับฐานกายนะหรือบางครั้งคือ
ค่ะ ได้ ก็กลับ
คือเท่าทันความคิดอย่างเงี้ยหรือว่ามาดูใจเราที่ความรู้สึกเนาะอาจจะเลือกจุดใดจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันมันเด่นขึ้นมาหรือดูแล้วเป็นจุดที่เราเฝ้าสังเกตได้ง่ายอย่างเงี้ยค่ะขนาดที่จะสังเกตตรงนั้นอ่ะ อืม
อันนี้มันก็จะมีคำถามต่อค่ะว่า เอ๊ะ ถ้าเราฝึกแบบนี้ เรากลับมารู้ ส ตัว รู้อะไรเงี้ย ประโยชน์ที่มันจะได้เนี่ย มันยังไงได้บ้างนะ ซึ่งจริง ๆ ณ ตอนเนี้ย ตัวเองก็อาจจะตอบได้ว่า อืม อย่างที่เห็นก็คือมันเหมือนกับชะลอเราอะ เหมือน เหมือนการที่ปกติอะคนก็จะเหมือนกับ react โดย automatic โดยสัญชาตญาณของตัวเอง แต่ถ้าเกิดว่าเราฝึกตรงเนี้ย เอ่อ มีสติเพิ่มมากขึ้นน่ะ มันเหมือนเป็นการชะลอให้เรา เอ่อ เหมือนยับยั้งเราก่อน แล้วก่อนที่จะ react อะไรออกไป
ใช่เลยค่ะ คือตัวเนี้ยถ้าอย่างที่เอ่อ อี พี ที่คุยกับคุณหมอต่อบ่อยๆนะ คุณหมอก็จะพูดถึงเรื่องของตัว executive function พวกนี้แหละ ว่าเวลาที่เรามี mindfulness ขึ้นมาหรือมีสติขึ้นมาเนี่ยค่ะ มันจะเกิด self break มันจะเบรกออกมาเป็นช็อตๆอะค่ะ แล้วก็นึกถึงภาพว่า เอ่อพี่ไม่แน่ใจนะว่าเอ่ออาจจะมีบางคนที่เคยประสบเหตุการณ์คล้ายๆแบบเนี้ยค่ะ อย่างของพี่เอ่อเคยประสบอุบัติเหตุทางรถนะก็คือขับแม่แม่ขับรถไปแล้ว ปรากฏว่าถนนมันฝนตกหมาดๆอะแล้วแม่แตะเบรกตอนช่วงโค้งเงี้ย แล้วรถมันเลื้อยอะค่ะ แล้วเราก็จะเห็นภาพนั้นอะยังคงตำฝังใจอยู่ทุกวันนี้จะตายทุกวันนี้คือภาพรถมันจะค่อยๆเลื้อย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 แล้วมันก็ลงข้างทางตีลังกาหมุนกลับหลังหันไม่ได้ไม่ได้ตีลังกาเนี่ยคือหมุนกลับหลังหันอ่า
อืม อือ ฮึ
เข้ามา แล้วเราจะเห็นภาพนั้นอะที่มันค่อยๆเคลื่อนช้าๆ คือมันเป็นช็อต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 ที่เราจะเห็นเลยว่าภาพมันไม่ใช่ว่าแบบ เออแต่ถ้าเป็นภายนอกแม่ขับมาตอนนั้นน่าจะขับมาเร็วเนาะความเร็วร้อยสี่สิบมั้งถ้าจำไม่ได้ตอนช่วงนั้นประมาณนั้นแหละเออแล้วพอเข้าโค้งแกแตะเบรกปุ๊บเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเรามองในสายตาบุคคลภายนอกคือรถมันเร็วมากที่มันจะปุ๊บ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 แล้วมันก็ปุ๊บ
อือฮึ
ลงไปเนาะ แต่ในความรู้สึกของตัวเองเนี่ยเราเห็นว่าเราค่อยๆเราค่อยๆเลื้อยแบบเนี้ยแล้วอันนี้มันไม่ใช่ครั้งเดียวที่เกิดเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นกับเรื่องคล้ายๆแบบเนี้ยอยู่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 บ้าง ซึ่งสำหรับพี่พี่รู้สึกว่าไอ้การที่เรามีสติแล้วมันเท่าทันแบบเนี้ยมันเหมือนกับ เราดูหนัง หนังสมัยก่อนหนังฟิล์มสมัยก่อนค่ะหรือการ์ตูนอะไรพวกเนี้ยค่ะที่ภาพมันจะเคลื่อนไหวคือมันจะต้องเกิดการเคลื่อนทีละขณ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 ะแต่ว่าด้วยความที่พอมันเคลื่อนต่อเนื่องกันเร็วเนาะสมัยเด็กๆเราจำได้ว่าเราก็จะมีสมุดที่เอามาวาดรูปการ์ตูนใช่ไหม อ่าวาดรูปการ์ตูนแล้วค่อยๆนั่นแล้วเราใช้วิธีการกรีดพอกรีดสมุดปุ๊บ
อืม
มันก็จะเห็นว่าเอ้ยเหมือนเป็นภาพกำลังเคลื่อนไหวอันนั้นคือหลักการเดียวกับของการทำการสร้างภาพยนตร์สมัยก่อนค่ะ
อืม
นั่นแหละค่ะพี่รู้สึกว่าถ้าเรามีสติเนี้ยแล้วมันทำให้มันจะทำให้เราค่อยๆเห็นแต่ละการเคลื่อนทีละช็อตทีละช็อตทีละช็อตแล้วเห็นแบบเนี้ยละเอียดขึ้น
อืม ๆ มันก็เป็น self break ของเราค่ะ อันนี้ประโยชน์
ค่ะ
มันมีอะไรอื่น ๆ อีกไหมคะ เอ่อ
ตรงนี้ที่บอกว่าพอมันเป็น
มันทำให้เรา
executive function แล้วเนี่ยพอเรามีสติแล้วอะค่ะสิ่งที่จะเกิดขึ้นมามันก็คือจะเข้าไปทำงานกับ working memory เนอะหมอหมอต่อก็จะบอกคือเอ่อถ้าสำหรับพี่พี่ก็จะมองว่ามันก็คือสัญญาเนอะคือความทรงจำก็คือกลับไปดูว่าสมมุติว่าเราจะเอ่อ อืม เอ่อสมมติจะมีกำลังจะมีเรื่องอ่าสมมติขับรถไปเนาะเออแล้วเอ่ออืมโดนคนปาดหน้าหรือเราไปขับปาดหน้าคนโดยไม่ได้ตั้งใจอ่ะแล้วเขากำลังโกรธเขาบีบแตรมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเราตัวนี้เรารับรู้ว่าเฮ้ยแบบเฮ้ยเขาเอ่อกำลังโกรธนะแล้วหรือว่าเขาแล้วก็เลยเขาก็เลยไล่บี้กลับมาเนาะจะมาแบบเหมือนกับด้วยความที่เขาก็หงุดหงิดว่าเราไปปาดหน้าเขาเงี้ยเขาก็จะแซงกลับมาแล้วมาปาดหน้ากลับอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เคย ค่ะ
ซึ่งถ้าเรามีสติตรงนั้นเราก็จะบอกว่าเอ้ยโอเคเราไม่ได้ตั้งใจนะเราไปปาดหน้าเขาเราก็อาจจะยกมือขอโทษเขาเนี้ยอืมใช่ไหมซึ่งมันอาจจะทำให้จบอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ว่าถ้าไม่มีสติบางทีเราก็แบบเฮ้ยเอ่อเราก็จะเห็นบางทีคนที่โกรธกันแล้วก็เลยจากเรื่องเหตุการณ์บนท้องถนนเนี่ยแล้วกลายเป็นเรื่องของการขยายวงเป็นเรื่องของการทะเลาะวิวาทหรือการเอ่อทำร้ายกันอย่างเงี้ยค่ะอืมซึ่ง
แล้วนี่ก็เกิดเหตุไป อืม
ค่ะ
ค่ะ
พวกเนี้ยคือมันเหมือนกับว่าพอเราถ้าเรามีสติเราจะมีทางเลือกอะว่าเราจะตอบโต้กับเหตุการณ์เนี้ยยังไง
อืม
อืมของพี่พี่พี่เลือกว่าโอ้โอเคฉันฉันรับรู้ว่าเธอโกรธนะแล้วฉันรู้เลยว่าที่ฉันตรงนี้เป็นเพราะฉันปาดหน้าตรงนั้นไปเพราะฉันอาจจะไม่ได้ระวังฉันก็แค่ขอโทษอะยกมือขอโทษอะแล้วมันก็จะแบบผ่านไปเขาอาจจะยังโกรธอยู่เราก็ปล่อยเขาไปแล้วก็ชะลอรถเราแล้วก็ปล่อยให้เขาแซงไปถ้าเขายังคงอยากจะกลับมาหาเรื่องชะลอรถมาจะให้เราเบรกอะไรพวกเนี้ยเราก็อ่ะเราก็แก้สถานการณ์ตรงนั้นไปถ้าเราเลือกว่าเราจะไม่ได้อยากทะเลาะกับเขาอ่ะใช่ไหมเราก็ค่อยๆแก้สถานการณ์ไปใช่ไหม
อือ อือฮึ
ก็รอดูว่าจะเป็นประมาณไหนยังไงพวกเนี้ยค่ะแต่ถ้าสมมติดูแล้วมันไม่ได้เราเราจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของเราอย่างไรอันนี้ก็ก็ต้องมันจะทำให้เราสามารถจัดการกับสิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะดีขึ้น
อืม อืม อา ค่ะ ก็ประโยชน์ก็คือมี Self break ทำให้เรามีทางเลือก แล้วก็จัดการกับสิ่งตรงหน้าได้ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็จริง ๆ มันก็อาจจะเป็น เอ่อ เรื่องตะกี้นี้พี่เบนพูดถึงเรื่องสัญญา มันก็คือเป็นการที่แบบไม่ได้ฝังจิตใต้สำนึกที่มัน มัน มันดีด้วยใช่ไหมคะ?
มันสัญญาในที่นี้สำหรับคนที่ไม่ชินภาษาเนาะอาจจะไปคิดว่าสัญญาไม่ใช่ contract เนาะไม่ใช่ไม่ใช่คำว่าคำว่าสัญญาในทางกฎหมายในทางพวกนี้เนาะแต่ว่ามันคือสัญญาก็คือความทรงจำมันคือที่บอกว่า
ค่ะ อืม
working memory เนะคะ
ค่ะ
เมื่อกี้บีบอกว่าเอ่อคำว่าสัญญาคือยังไงเนาะ
คือ พี่ พี่เบนพูดถึงเรื่องสัญญาขึ้นมากับการที่แบบเรา เรามี mindful อย่างเงี้ย มันก็ไปเหมือนกับไปสร้าง ไปสร้างจิตใต้สำนึกที่ดี ๆ หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยกำลัง
อ๋อพี่มองว่ามันจะกลับไปเลือกดูในคลังคลังข้อมูลของเราเอง
อะฮะ โอเค
อ่า
คือมัน มัน self break เสร็จปุ๊บ มันก็ไปดูในคลังข้อมูลของเรา คือสัญญากับ
อ่า
ที่เรา
ค่ะ
อืม อือ ๆ
ค่ะแล้วเราก็จะเลือกเอาไอ้เครื่องมืออะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเหมาะสมกับสถานการณ์นั้นน่ะขึ้นมาใช้ นะ
ค่ะ
ค่ะมันก็เลยมันมันบอกที่ว่าถ้าเรามีสติเราจะมีทางเลือกเพิ่มขึ้น เพราะว่าสติตัวนี้มันจะทำงานเร็วกลับไปทำงานกับ
อืม
working memory ว่ากับเหตุการณ์นี้เราประเมินทุกอย่างมันจะเกิดเป็นแบบเกือบอัตโนกึ่งอัตโนมัติเลยนะว่าเราจะโต้ตอบกลับไปอะไรไงยังไงบ้างแล้วก็อยู่ที่ตรงนี้ที่เราจะเลือก
อืม
แล้วก็ เออเหมือนอย่าง เหมือนอย่างถ้าสมมุติว่าอืมผู้หญิงอุบัติเหตุอย่างเงี้ย ค่ะพอมันมีอุบัติเหตุเงี้ยเราจะเราจะเห็นพอมันเห็นเป็นช็อตช็อตช็อตเราจะเห็นว่าเราจะ save ตัวเองยังไง อย่างรู้ว่าเรากำลังจะหกล้มเงี้ย เราต้อง save ต้นคอนะเออเราต้องแบบเราเคยเรียนมาสมัยเด็กๆนะอะไรพวกเนี้ยค่ะหรือเป็นโหมดอัตโนมัติที่เราจะรู้ว่าทำยังไงให้เราบาดเจ็บน้อยที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
พอถ้าถ้าเราสามารถฝึกตัวนั้นแล้วมันเห็นแบบนั้นได้มันจะมีมันจะค่อยๆเป็นแบบนั้นนะคะมันจะเห็นว่าเราต้องต้องทำอะไรต่อค่ะ แล้วเพื่อให้เพื่อให้มัน
อืม
เอ่อมันเป็นมันเป็น the best way นะตอนนั้นที่เราทำได้อย่างเงี้ย
อืม อืม ค่ะ อันนั้นก็เป็นประโยชน์อันหนึ่ง แล้วหนูก็เห็น เห็นประโยชน์อีกอันหนึ่งด้วยค่ะว่า พอเรา พอเรามี mindful อะค่ะ มันจะทำให้เราไม่เครียดไหม หมายถึงว่าเรายอมรับได้กับ สิ่งที่เราเห็นตรงหน้า เราเข้าใจมัน เราเข้าใจสถานการณ์ อะไรอย่างเงี้ย
ที่มองว่าถ้าสมมติเรา mindful เราจะเห็นว่าเรากำลังเครียด เราจะเริ่มเห็นนะคะว่าเรากำลังเครียด
อาๆ
ค่ะนั่นแหละค่ะแล้วพอถ้าเราเห็นว่าเรากำลังเครียดเนี่ย มันก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะว่าเราเราจะเลือกที่จะเครียดต่อหรือเปล่า มันอาจจะไม่ได้แปลว่าเราจะไม่เครียดนะแต่มันอยู่ตรงนี้แหละว่าเราเลือกที่จะเราจะเครียดต่อหรือเปล่าเพราะบางที
อืม อืม
งานมันยังไม่เสร็จ เรื่องมันยังไม่จบอาจจะต้องเครียดต่อก็ได้ แต่แค่แค่รู้ว่าเออเรากำลังเครียดอยู่นะ ค่ะ
แรกอะเข้าใจว่าเห็นน่ะ เห็นสถานการณ์ตรงนั้น ถ้าเรามี mindful อะเราจะเข้าใจมัน แล้วเราก็จะเลิกเครียด อะไรประมาณอย่างเงี้ย
อ่าไม่เพราะว่าบางทีเรายังจำเป็นต้องเครียดอ่ะ
อืม อะฮะ
เพราะเหตุการณ์มันยังไม่จบนะ อ่า
อืม
อืม
ค่ะ อืม
อันนี้ก็เลยมองว่านี่แหละค่ะถามว่าแล้วจริงๆสิ่งนี้เอามาเอ่อใช้กับในองค์กรได้อย่างไรมันก็เลยจะมีองค์กรที่รู้สึกว่าเอ่อส่งเสริมเรื่องของการฝึกสตินี่แหละค่ะส่งเสริมเรื่องของการพัฒนาด้านในทางด้านจิตวิญญาณเนาะเหมือนอย่างที่ก็มีไปจัดคอร์สให้กับลูกค้าเนี่ยค่ะ ก็เออก็ยังบอกว่าหาไม่ค่อยได้เยอะนะองค์กรที่เอ่อผู้บริหารให้ความสำคัญกับเรื่องของการฝึกสติ แล้วก็เรื่องของทางเอ่อการทำงานด้านใน ค่ะ
ทำยังไงบ้างคะ พี่เบนมีตัวอย่าง
คือก็นี่แหละค่ะคือเข้าไปแล้วก็คือได้ชวนให้สำรวจ ทำยังไงให้เกิดการตระหนักรู้เนอะคือเขาจะเกิดความเข้าใจตัวเอง แล้วก็เข้าใจคนอื่น นี่แหละค่ะพอถ้าเราเข้าใจสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวเองแล้วเข้าใจคนอื่นได้อะ การอยู่ร่วมกันมันก็จะ ก็จะง่ายขึ้นในแง่ที่ว่าคือพอเรา เหมือนอย่างครั้งที่แล้วเราพูดถึงคำว่ามันมีเอมพัตตี การที่เราเข้าใจว่าตัวเราเองเป็นแบบนี้เนาะค่ะ เวลาที่เกิดอารมณ์ความรู้สึกแล้วเราเป็นแบบนี้นะเราเห็นตัวเองเป็นช็อตๆแบบนี้เนาะแล้วเวลาที่คนอื่นเขามีปฏิกิริยาโต้ตอบกลับมาแล้วเราอาจจะบางทีตอนแรกอาจจะยังไม่เข้าใจ หรือว่าเอ่อมีโหมดอัตโนมัติที่จะตอบสนองกลับไปอย่างเงี้ย แต่ถ้าเรากลับมาใคร่ครวญหรือนิ่งพิจารณาอย่างเงี้ยค่ะ เราก็อาจจะได้เห็นว่าเอ่อจริงๆเขาก็ เขาก็เป็นเขาอาจจะมีความชอบที่ไม่เหมือนกันเขาอาจจะมีพฤติกรรมที่มันแตกต่างมีรูปรูปแบบการเรียนรู้การตอบสนองที่มันไม่เหมือนกันนะพวกเนี้ยค่ะหรืออาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่อยู่เบื้องหลังใต้ภูเขาน้ำแข็งของเขาอย่างเงี้ย
อืม
ก็ เอ่อมองว่าการที่เราพอเราเข้าใจตัวเองก่อน มันได้เห็นกระบวนการแบบนี้ในตัวเอง มันจะง่ายในการที่เราจะไปเห็นคนอื่น แล้วเราก็อาจจะทักถามเขาก็ได้
อือฮึ
ซึ่ง
เขาทำยังไงอะคะพี่เบน อย่างสมมุติในองค์กรที่มี Mindful อย่างเงี้ย อืม
ที่มองว่าทุกคนต้องต้องต้องเห็นความสำคัญแล้วคือต้องมีเรื่องของการฝึก แล้วก็อาจจะมาจากอย่างอย่างอย่างแรกๆคนไม่คุ้นเนาะอย่างตอนนั้นที่ไปจัดคอร์สให้ก็คือมาเรื่องอาจจะเรื่องของการที่ เอ่อชวนกลับมารู้สึกตัวหรือเป็นเรื่องของการแบบบทสนทนาที่เป็นเอ่อสนทนาเชิงบวกเนาะค่ะหรือว่าบทสนทนาเพื่อเปิดใจ รับฟัง ให้เกิดการคลี่คลาย ให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยพวกเนี้ยค่ะมันใช้ได้หลายๆอย่างเลยแหละ
อืม
แล้วก็คือตรงเนี้ยมองว่าทำยังไงให้คนกลับมาเรื่องของการรู้สึกตัวเรื่องของการสังเกต
อือ อืม อืม อาจจะไม่ได้บอกไปตรง ๆ อย่าง อย่างที่เคยรู้มาอย่างกูเกิล
มาก
อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะให้นั่ง เหมือนนั่งสมาธิก่อนอะ ห้านาที
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย หนึ่ง นาที ห้า นาที
ค่ะ
อืม แต่ว่าจากที่เคยแบบ เอ่อ รู้มาจากพระอาจารย์บางรูป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะบอกว่า อืม เราตื่นมาเนี่ย เราก็ให้รู้เลยสิว่าเราอะตื่นมาเนี่ย อืม ฉันหายใจอยู่นะ ฉันจะทำอะไร คือให้รู้ รู้สึกตัวในชีวิตประจำวันให้ได้ก่อน
ค่ะ
บอก เนี้ยให้ทำให้ได้ก่อน เพราะว่าจริง ๆ อะ ก็รู้ว่า เนเชอร์ ของคนน่ะ ไม่มีใครทำได้อยู่ตลอดเวลา ค่ะ
อย่างคือพี่มองว่าเรื่องของการที่แบบให้อยู่ดีๆให้เราไปรู้สึกตัวในชีวิตประจำวันเลยอ่ะสำหรับบางคนที่ไม่มีพื้นฐานการฝึกก็อาจจะไม่ง่าย
ไม่ให้
อืม ใช่ไหมเพราะฉะนั้นการที่ได้ให้มาแบบอยู่นิ่งๆอยู่กับลมหายใจหรือมีอุบายมีเครื่องมือ มีเทคนิคในการที่พาให้เขาเอ่อเรียกว่าพาใจกลับบ้านเนาะเออหรือให้เขากลับมาอยู่กับปัจจุบันได้อย่างเงี้ยค่ะมีเครื่องยึดเกาะเอาไว้อ่ะ อ่าเขาบอกว่าเหมือนแบบเหมือนเป็นหลักไว้อะเหมือนเอาเอาเอาลิงไปผูกกับหลักไว้อย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
อ่าแล้วก็เออถ้าเป็นอย่างหลวงพ่อปาโมทก็จะเออเป็นคือวิหารธรรมนะเครื่องอยู่ ค่ะเราจะเอาจิตเราไปไว้กับตรงไหนยังไงอย่างบางคนก็คือใช้เรื่องของคำว่าพุทโธ
อืม
บริกรรมพุทโธแล้วก็รับรู้ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มันลืมบริกรรมพุทโธก็แปลว่าหลงไปแล้วก็รู้ค่ะก็กลับมาบริกรรมใหม่ อย่างเงี้ยค่ะหรือบางคนอยู่กับลมหายใจ แล้วพอลืมหายใจ คือลืมไม่ใช่ลืมหายใจค่ะลืมสังเกตลมหายใจหรือลืมรับรู้ลมหายใจแล้วกลับมารู้อีกทีนึงก็อ้อเมื่อกี้หลงไปแล้วนะก็คืออย่างนั้นนะคะ อืม
ก็มีมีมีเรื่องเล่าของตัวเองก็คือจริงๆก็ รู้มาจากอ่าเรียนมาจากพระอาจารย์อืม รูปหนึ่งอะนะคะท่านบอกว่า คือคือคือตัวเองมองว่ามันเป็น mindful อย่างหนึ่งอาจจะเป็นแบบ ธรรมะ เอ่ออุบายธรรม ของท่านหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่ามันคือเรื่องของเอ่อตอนนั้นอะคือท่านบอกว่ามันเรื่องของมโนมยิทธิ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะทำอะไรก่อนเนี่ยให้เราตั้งจิต ให้เราตั้งจิตอยู่กับตัวเองแล้วก็นึก นึกถึงตรงนั้นน่ะคือก็เราจะคิดว่าอันเนี้ยมันคือการทำ mindful ก่อนที่ก่อนที่จะไปทำเรื่องตรงนั้นอ่ะหนูเอาไปทำจริงนะทำคือตอนนั้นน่ะกำลังจะแบบเหมือน present present เพื่อเพื่อโปรโมทอย่างเงี้ยค่ะก่อนที่เราจะ present โปรโมทเนี่ย เราก็ทำเนี่ยค่ะตั้งมโนมยิทธิเนี่ยแหละค่ะก่อนก่อนที่จะเริ่ม present มันก็มันก็ได้ผลนะ อืม
ตอนนั้นเราบีทำยังไง
ค่ะ อันนี้มัน เป็นมโนมยิทธิ
ทำยังไง บีทำยังไงให้เป็นมโนมยิทธิคะ
ก็คือเหมือน คือคือตอนนั้นน่ะก็คือแบบ หนูก็คิดว่าเอ้ยเอ่อ เหมือนขอให้กรุณา ตัวเรานะแบบเหมือน ขอให้เอ่อผู้บริหารเนี่ยคือเหมือนกับมีเมตตากับเรานะอะไรอย่างเงี้ยคือขอ ประมาณอย่างนั้นตั้งจิตไว้แล้วก็แบบเหมือนเหมือนทำสมาธินั่นแหละค่ะอืมก่อนก่อนเข้า present อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
น่าสนใจค่ะก็ผู้ชมทางบ้านก็อาจจะลองดูก็ได้นะคะว่าเอ่อทำแล้วได้ผลยังไงก็มาแบ่งปันแชร์ได้
อืม ก็แบบเมตตาเมตตาหนู <chuckles> อะไรอย่างเงี้ยกรุณาเมตตากรุณาหนูก็ลืมไปหมดแล้วเนี่ย ค่ะ ก็คือ
อ่า ค่ะ
ค่ะประมาณ
พี่ว่ามันมันเป็นเรื่องของตัวที่ ที่พลังบวกที่เราเราเราสร้างให้มันมีขึ้นจากเราอะแล้วพอแผ่ออกไปอะค่ะ เอ่อก็เป็นไปได้ที่มันจะเหนี่ยวนำนะถ้าเราเชื่อในเรื่องของพลังงานเราเคยพูดกันแล้ว เรื่องของพลังงานถ้าเราเชื่อตัวนี้เราคือเวลาที่เราสื่อสารออกไปด้วยพลังอะไรที่ เป็นเชิงบวกมันก็จะดึงดูดสิ่งนั้นกลับเข้ามาอย่างนี้ค่ะอืม
แต่แต่หนูก็เลยมองว่ามันเป็นการทำทำสมาธิมีสติก่อนที่มันคือทำ mindful นั่นแหละก่อนที่ จะไปตรงนั้นนะคะอืม ประมาณนั้น
ก็ก็เหมือนอย่างที่บอกว่าถ้าจะเป็นอย่างโค้ชหลายๆคนก็จะต้องพยายามทำให้นิ่งเนาะเพื่อให้สามารถอยู่กับ การอยู่กับคนอยู่ปัจจุบันเพื่อให้เท่าทันเสียงในหัวนี่แหละ ให้ให้รู้ว่าเรากำลังเอ่ออยู่กับปัจจุบันกับเขาไหมเรากำลังปรุงแต่งอะไรไหมเราเป็นกลางไหมอย่างเงี้ยอืมค่ะ
อืม ประมาณนั้นเลย ก็น่าจะได้เทคนิคอะไรกลับไปทำ Mindful กันนะคะ ก็คือ หนึ่งก็คือ อ่ะ สังเกตชีวิตประจำวัน แล้วแต่ใครจะจริตเป็นแบบไหนเลย กำหนดลมรู้ หรือว่าจะกำหนด เอ่อ อิริยาบถรู้ แล้วแต่ได้เลย ใช่ไหมคะ
ก็ในเรื่องของการภาวนาก็มีหลายสายหลายหลายวิธีการหลายแนวทางหลายเทคนิคอะค่ะพวกเราเองก็ไม่ใช่เอ่อพูดจริงก็ไม่ใช่ไม่ใช่ครูสอนทางด้านพวกนี้เนาะแค่ว่ามีประสบการณ์ที่เราฝึกมาแล้วเราคิดว่าอันเนี้ยมันช่วยให้เราเกิดสติขึ้นมาได้แต่ถามว่าเอ่อก็ยังมีหลงไหมยังมีหลุดไหมก็มีนะคะเรื่องปกติแค่ว่าเอ่อหลงแล้วเรารู้ให้เท่าทันหรือเวลาที่พูดไปปั๊บแล้ว
ใช่
มันเบรกไม่ทันนะมันหลุดออกไปแล้วเราก็รับรู้ว่าว่าโอเคหลุดไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็ตั้งใจใหม่เอาใหม่เริ่มต้นใหม่นับนับหนึ่งใหม่ชอบที่เวลาไปเข้าคอร์สท่านโกเอนก้าทุกๆ session ท่านก็จะบอกว่า start again start again คือเริ่มต้นใหม่อีกครั้งค่ะ
แล้วก็แต่ละคนก็แล้วแต่จริตเลยนะคะ มันมีเยอะมาก จะดูลมหายใจหรือว่าจะแล้วแต่จริตแต่ละคนจริงอันนี้ตอบไม่ได้จริงๆว่าใครจะแบบไหน
อ่ะ
ให้ต้องทดลอง
ค่ะก็ลองแล้วก็คือทบทวนดูตัวเองแหละค่ะว่าเออมันทำให้เราชีวิตเราเบาขึ้นไหมเรา
ค่ะ อืม
สุขง่ายขึ้นไหมทุกข์น้อยลงไหมทุกทุกสั้นลงไหมอะไรพวกเนี้ยค่ะแล้วก็เรารู้สึกโอเคกับตัวเองไหมอย่างเงี้ยเราค่ะมองว่าอันเนี้ยเป็นการประเมินเขาบอกมันก็จะมีเรื่องของหลักการประเมินเนาะหลักธรรมคำสอนตามแนวพระพุทธเจ้าท่านก็จะบอกว่าทำแล้วเอ่อ อืมความโลภความอยากใหญ่แล้วพวกเนี้ยมันลดน้อยลงไหมอย่างเงี้ยคือถ้าเราทำแล้วเรารู้สึกอัตราเราไม่ได้โตขึ้นนะเออรู้สึกว่าเราเอออยู่ง่ายขึ้น
อืม
จากที่เคยแบบมีเงื่อนไขกับชีวิตเยอะหรือมีเงื่อนไขกับใครหลายๆคนเยอะเงี้ยถ้าเรามีเงื่อนไขกับสิ่งต่างๆนี้น้อยลงได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
น่าจะถือเป็นแนวทางที่โอเคสำหรับตัวเองค่ะ
ค่ะโอเคงั้นก็วันนี้ประมาณนี้ค่ะเวน
ค่ะ
อี พี หน้าก็อาจจะมาชวนคุยกันในข้อเราก็ยังวนๆอยู่ในเรื่องของในองค์กรหรือว่าที่ทำงานว่าอ่าเราเราเราคุยกันเรื่องอารมณ์การจัดการอารมณ์เรื่อง mindful กันมาตลอดนะคะอืมถัดไปนี่เราอาจจะคุยกันเรื่องอ่า toxic อะไรอย่างนี้บ้าง
นะ
นะคือ toxic
toxic ในที่ทำงานเนาะ
toxic environment toxic people เอ่อ
toxic ในที่ทำงานเนาะ toxic ทั้งหลายค่ะอ่า
ค่ะ
ได้เลยค่ะลองมาดูนะคะเอ่อชวนสำรวจแล้วลองสังเกตดูก็ได้ค่ะว่าท่านเคยเจอภาวะของที่เป็นแบบเอ่อคน
นะ
toxic หรืออะไรที่มัน toxic เป็นยังไงบ้างส่งโจทย์เข้ามาก่อนก็ได้เนาะค่ะแล้วว่ากัน
ซึ่งจริงอาจจะไม่ได้โฟกัสที่ทำงานอย่างเดียวก็ได้นะคะในชีวิตประจำวัน
ใช่
ก็มีค่ะ
ค่ะ
โอเค
ค่ะโอเคขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ได้ค่ะ นี่ต้อง ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ